Avangard ปี 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือ ตำนานแห่งความเร็ว ที่ไม่มีอาวุธใดในโลกสามารถไล่ตามทัน มันคืออาวุธยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อทำลายสมดุลของสนามรบโลก และประกาศศักดาใหม่แห่งเทคโนโลยีรัสเซีย สิ่งที่ทำให้ Avangard แตกต่างจากขีปนาวุธทิ้งตัวทั่วไปก็คือ มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือ Hypersonic Glide Vehicle หรือ HGV ที่สามารถลอยตัวและร่อนเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach 20 หรือกว่า 24,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันเร็วเกินระบบป้องกันใดจะตอบสนองได้ทัน Avangard ถูกพัฒนาโดยกองทัพรัสเซียเพื่อใช้ในระบบขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM อย่าง UR-100N -18 รูปี หรือแม้แต่Sarmatที่จะถูกใช้งานในอนาคตเมื่อมันถูกยิงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแทนที่จะพุ่งลงตามวิถีอิสระเหมือน ICBM ทั่วไป Avangard จะเข้าสู่โหมดร่อนความเร็วสูงเปลี่ยนทิศทางได้อย่างอิสระและพุ่งเข้าเป้าหมายแบบไม่สามารถคาดเดาได้ ในเวอร์ชั่นปี 2026 นี้รัสเซียได้ประกาศอัปเกรดระบบ Avangard ให้มีความสามารถในการหลบหลีกระบบสกัดขีปนาวุธที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยมีการพัฒนาโครงสร้างตัวถังให้ทนความร้อนได้สูงถึง 3,000 องศาเซลเซียส และติดตั้งระบบควบคุมแบบ AI เพื่อคาดการณ์ล่วงหน้าการยิงสวนจากระบบป้องกันของศัตรู แล้วปรับวิถีเองแบบอัตโนมัติในเสี้ยววินาที การโจมตีของ Avangard ไม่ได้เป็นแค่การยิงเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง แต่มันสามารถโจมตีทะลวงแนวป้องกันทั้งระบบ และในกรณีใช้หัวรบนิวเคลียร์มันสามารถทำลายฐานบัญชาการทั้งหมดในคราวเดียว สิ่งที่โลกจับตามองคือไม่มีระบบป้องกันใดในโลกตอนนี้ที่สามารถหยุด Avangard ได้ไม่ว่าจะเป็น THAAD Aegis หรือแม้แต่ S-500 ของรัสเซียเองเพราะความเร็วและความสามารถในการหลบหลีกนั้น เร็วเกินไปสำหรับเรดาร์ที่จะล็อกเป้าได้ทัน ด้วยเหตุนี้จึงมีนักวิเคราะห์ทางทหารกล่าวว่า Avangard คืออาวุธที่เปลี่ยนเกมของสมดุลนิวเคลียร์ในโลก ประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกา ก็ยังไม่สามารถสร้างระบบที่ยิงสกัด Avangard ได้โดยสมบูรณ์ แม้จะเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำแต่การใช้งานของ Avangard ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้แพลตฟอร์มยิงที่ซับซ้อน ต้องมีการคำนวณล่วงหน้าหลายชั่วโมง และต้องมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลดาวเทียมที่แม่นยำเพื่อประสานการร่อนระดับ Hypersonic แต่สิ่งที่ได้คือพลังการทำลายล้างที่ไม่มีใครกล้ารับมือ ในปี 2026 รัสเซียได้ติดตั้ง Avangard อย่างเป็นทางการในฐานยิงยุทธศาสตร์หลายแห่ง และยังมีข่าวลือว่ามีการพัฒนาเวอร์ชั่นเคลื่อนที่ที่สามารถติดตั้งบนระบบรางรถไฟลับ หรือแม้แต่เรือดำน้ำเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการโจมตีทุกมุมโลก แม้ว่าอาวุธประเภทนี้จะถูกพัฒนาในนามของการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ แต่ในทางปฏิบัติมันคือเครื่องมือในการข่มขวัญและสร้างอำนาจการเจรจาบนเวทีระหว่างประเทศ เพราะหากประเทศใดมี Avangard ศัตรูย่อมไม่กล้าเสี่ยงเปิดฉากก่อน ขนาดของหัวรบที่ Avangard สามารถบรรทุกได้สูงสุดคือประมาณ 2 เมกะตันหรือเทียบเท่าระเบิดฮิโรชิมาหลายร้อยลูก มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในรัศมีที่ครอบคลุมทั้งเมืองใหญ่ ฐานทัพหรือแม้แต่เกาะทั้งเกาะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Avangard ถูกยกย่องไม่ใช่แค่เพราะความเร็วหรือพลังทำลาย แต่เพราะมันสามารถหลบหนีเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพความสามารถในการปรับวิถีตลอดการบินทำให้มันไม่มีเส้นทางคาดเดาแบบชัดเจน ส่งผลให้ระบบป้องกันไม่สามารถตั้งค่าการยิงสกัดล่วงหน้าได้เลย ในสายตาของประเทศตะวันตก Avangard คือภัยคุกคามขั้นสูงสุดที่ทำให้สมดุลของทฤษฎี การตอบโต้แน่นอน หรือ Mad Mutually Assured Destruction กลายเป็นเรื่องจริงมากกว่าทฤษฎี และนั่นทำให้ชาติตะวันตกต้องเร่งมือพัฒนาระบบตอบโต้ Hypersonic ของตนเองอย่างเร่งด่วน ในบริบทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่า Avangard จะดูห่างไกลจากความเป็นจริงของภูมิภาคเรา แต่การที่โลกเริ่มเข้าสู่ยุค Hypersonic อย่างเต็มตัวย่อมมีผลต่อแนวโน้มทางทหารของทุกประเทศ เพราะเมื่อมีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ภายในไม่กี่นาที
ในปี
ระบบป้องกันที่มีอยู่ก็ต้องถูกปรับปรุงอย่างเร่งด่วน
2026 นี้เครื่องบินรบ MiG-35 ได้กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในวงการทหารและการบินระดับโลก
หลายฝ่ายเริ่มถกเถียงว่าประเทศไทยควรจับตามองเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกและศึกษาระบบตอบโต้เพราะแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในแนวรบโดยตรง
เมื่อรัสเซียได้เปิดตัวเวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดของเครื่องบินรบอเนกประสงค์รุ่นนี้ ซึ่งได้รวมเทคโนโลยีการบินขั้นสูง
แต่การเป็นพันธมิตรหรือศูนย์กลางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค
ระบบอาวุธอัจฉริยะและความสามารถในการรบยุคดิจิทัลไว้อย่างสมบูรณ์แบบ
อาจทำให้ต้องพิจารณาแนวทางป้องกันที่สอดคล้องกับภัยคุกคามใหม่ที่กำลังใกล้เข้ามา
MiG-35 หรือที่รู้จักในชื่อ Fulcrum F ถือเป็นพัฒนาการขั้นสุดของตระกูล MiG-29 ที่มีประวัติยาวนานและมีชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัวและการรบระยะใกล้
นอกจากรัสเซียแล้วปัจจุบันมีเพียงจีนและสหรัฐอเมริกาที่กำลังทดสอบระบบไฮเปอร์โซนิกอย่างจริงจังแต่ Avangard ยังคงเป็นระบบเดียวที่เข้าประจำการจริงแล้ว
จุดเด่นที่สำคัญของรุ่นปี
ซึ่งนั่นทำให้รัสเซียมีความได้เปรียบในแง่ของการข่มขวัญทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน
2026 คือการปรับปรุงทางอิเล็กทรอนิกส์แบบก้าวกระโดด รวมถึงระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 200 กิโลเมตรและติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้มากถึง 30 เป้าหมาย
ท้ายที่สุดแล้วคำถามที่หลายคนตั้งไว้คือหากเกิดสงครามขึ้น Avangard จะถูกใช้จริงหรือไม่ เพราะแม้มันจะเป็น
ตัวลำของ